พี่น้อง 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 อันเพิ่นฮ้องว่าหมากหยังคะ หมาก เดี๋ยว หมากแอปเปิลป่าค่ะพี่น้อง แอปเปิลป่าบ่ได้มีแต่สีแดงอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มีสีเหลืองนำค่ะพี่น้อง แต่แซ่บ แต่แซ่บ เว้ามาแล้วกะเนาะ กินได้ใช่ไหม เออค่ะ พี่น้องค่ะ ประมาณนี้เลย <laughs> จ้าพี่น้องจ๋า ดก ดกค่ะพี่น้อง เบิ่งแหม ผู้ใดสิมาเก็บมาเด้อค่ะ เอาถุงมานำ เอากะต่ามานำเด้อจ้า เอากะต่ามานำจ้าพี่น้องจ๋า เอากะต่ามานำ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะ เยอะถึงเยอะมากค่ะพี่น้อง เยอะถึงเยอะมากค่ะพี่น้อง เลิศ สวยหรูดูดีค่ะพี่น้องจ๋า สวยหรูดูดีค่ะพี่น้องจ๋า งดงามตามท้องเรื่องค่ะพี่น้อง แมว Orthwanwaan กะเพาะเม็ดแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าอีกดนปานใดต้นลาวสิใหญ่ประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณนะคะ